โอ้ยสองนอนี่ครับผม
สองนอนนี่งามแห้งครับ
หมู ดอกผักหวานครับ
เนียนครับ ดอกผักหวานกะแสบเด้อครับนี่
จงไว้จักช่อสองช่อนี่หรือเปล่า
เนียน
ช่อใหญ่ๆ
น้ำเพิ่นออกก่อน น้ำหนึ่ง
อุ้ย อุ้ย มูนะอุ้ย
อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับสองบ่าวอีกเช่นเคยครับผมหลังจากห่างหายจากป่าไผ่ไป2 มื้อครับผม วันนี้สองบ่าวพาพี่น้องมาตัดไม้ไปส่งครับผม
แม่นครับ
มีแต่บ้านเขาเจ้าสั่งครับผมมาเบิ่งกันครับวันนี้จะได้หลายปานใดครับผม
สองบ่าวเพิ่งเอาเฟืองปกไซเดอร์ครับผม
นี่ครับ เอาเฟืองปกแล้วขนาดหัวแต่เช้ายังซุ่มเลยครับนี่
แม่นครับผม
ตะกี้ว่ามีเฟืองคุ้มหนาดินครับก็เลย หดแล้วแป๊บเดียวก็แห้งครับ
คุณนะครับ
เป็นไง พี่ นอแบบ ที่ครับ มันเป็นแต่ขาวจั๊วะเลย
โอ้ย หน่อไม้ไผ่หวานครับผม
นี่ครับเป็นก็ได้อยู่นี่ หน่อไม้ไผ่หวานนี่หวานอีหลีครับ
หวานแห้งแล้วเนาะ
ไม่งั้นครับบ่ต้องต้มกับแกงได้ครับ ปกติหน่อไม้บ้านท่านนี่ต้องต้ม น้ำเพิ่นออกก่อน น้ำหนึ่ง
อุ้ย
ที่ครับ
โอ้งามคักงามแน่ครับผม
รอบนี้นออวบทั้งนั้นเลยครับ
พี่น้องมาสั่งกิโลบ้านนี่
พี่น้องที่บ้านสั่ง2 โลครับผม นอนี่ก็สั่นครับ พี่ วันที่ไหนนอนนั่น
ปาด
มึงเนี่ย
อุ้ยงามแห้งครับ
มึงอย่างจะมาพูดแท้
อุ้ย
งามแห้งครับผม
กำลังออกใหม่ก็มีครับผมนั่น
นี่ครับ กำลังขึ้นมาใหม่
ตุปุอยู่นั่นครับ นั่นก็มี
ตัวนี้ก็มีครับ
เดี๋ยวมื้อนี้สองบ่าวจะพาไปเก็บดอกผักหวานน้ำครับผม
เบิ่งก่อนตัวนี้เอาได้บ่ มูได้อยู่คุณ ไง
มูนะอุ้ย
ที่นะครับ
กำลังทยอยออกครับผม
ออกไม่เรื่อยๆครับ
ครับ
แต่ว่านับจากนี้ไปเนี่ยขี้เดือจะออกไรครับเพราะว่าเอาเฟี้ยงมาคุ้มหนาดินครับ
อย่างเลาะเบิ่งกับสองบ่าวเบิ่งครับผม บ่ได้เข้ามาเบิ่งในสวนไผ่ สองมือครับถ้าพอแล้วหดน้ำให้ครับ
แหนงแหนงแหนง แหนงนี่จะไป ต้มกินกับแจ่วมะแนงครับ หรือว่าปอกอาถุงไว้ก็ได้เนาะ
แม่นครับ
นี่ครับ
เนื้อหลายหลายครับผมแต่ว่าเปลือกบางๆครับ
แม่นครับเปลือกบางแกงง่ายบ่ค่ายครับผม
ครับ
แกงสิออกง่ายๆครับ
พี่น้องมันใส่ใหม่อยู่ข้างสวนครับผม นะยังเลาะเบิ่งในสวนไผ่ของสองบ่าวครับ แถวนี้มีบ่เนาะนั่นเด้ได้บ่
แต่ตัวนี้สั่นไปครับ อันย่างไม่จักหน่อยมื้ออื่นได้ตัดอีก
มีคนสั่งอีกแล้วครับผม
แม่น
เพิ่นสั่งออนไลน์ครับ2 โลสองบ่าวกะเอาไว้ตัดรอบต่อไปครับ
แม่นครับ ตัดแล้วก็ต้องเอาไปปอกครับผมปอกแล้วไปหนึ่งเดี๋ยวจะมาสั่งนะครับผมเป็นสั่งทั้งเปลือกนะครับ
เห็นครับ ช่วงนี้ย้อนแสงด้วยครับผม มาต้นได้หนาดำจักหน่อยครับ
ตัวนี้ก็บอกว่าในเงา เดินมืออื่นจังสิได้ ถ้าว่าขึ้นเห็นแถวนี้ขึ้นไม่หลายเด้
แม่นครับ
นี่ก็ขึ้นไม่นี่
ได้ปะ
ขึ้นไม่หลายอยู่ นี่ มันแตกขึ้นไหมอ่ะโอ้ย มาดีใจมันเด้
ได้อยู่เนาะ
ได้
พี่แหนงเพิ่น
ท่านจะสิพูดถึงก็ได้เด้
เอาไปแกงเอง
ถ้าได้แกงมาแล้ว บ่ค่าล่ะได้แกงอีนี่แหละ
ได้อยู่เด้ครับผมนี่
ได้ครับ น้ำใหม่ไฟกันหน่อยกว่านี้
ไปทุบแกงเนาะ
แม่น ตัวนี้ขึ้นไหม ข้างนี้ก็เห็นแน่ครับผมแต่ว่านอนยังไม่ได้ยาวครับคาดว่ามืออื่นมือฮื้อจะตัดอีกรอบนึงครับ เราจะได้หาเสือกมาให้มัน ผูกขึ้นนั่นสิ
แม่นอยู่เปล่า
เดี๋ยวมืออื่นนี่นะ
ไหนเด้ได้บ่
นอนอยู่มั้งครับ ได้อยู่นี่ เห็นปะ โอ้ย ขาวแห้ง
งามแห้งครับ หาไปอีกครับ ทั้งเบิดสองบ่าวปลูก200เกือบ250ก่อครับ
เดี๋ยวต้องมาแต่งกิ่งเรื่องที่ครับออกไปรายงานเพิ่นจังบ่ได้ฮะครับ
แม่นครับ ช่วงนี้ครับประมาณหาโมงแลงครับสิมืดๆจังหน่อยครับ
ตัวนี้จงไว้เอานอเนาะเอาแหนงเอาล่ำ
บ่เอาบ่เอา
ขึ้นสองลำสามลำเลยครับ สี่
ใส่
นอนนี่ขึ้นยาวแล้ว
เออเอาโลดแต่งออก
เอาแล้วนี่ เพราะอันนี้มีอยู่สี่ลำนะครับ
แต่งออกเด้อ เอาอ่อนไปส่งพี่น้องครับที่แต่งออกเอาไว้แกง
เอาแก่ๆไว้มาหุ้มแก่
นะ <laughs>
<laughs> แม่นอยู่บ่
แม่นอยู่ นะ เริ่มแถวใหม่ครับ
นอนนี่ไง แต่เอาไปได้มีสองลำ
แม่นบ่
แม่นต้องจงลำมันไว้ก่อนครับ
บ่เอาเอาบ่ได้ครับผม
แต่ถ้านี่ก็ออกดีกันดิ แต่ สองรอบก่อนเนาะ
แม่นครับ
ได้ฟังนี่หลายครับ
แหนงเพิ่นบ่
แหน
แหนงนี่เก็บโลดครับ
ครับ นี่เด้
ลองแกะออกให้พี่น้องมึงเบาได้บ่ พูดน่ะ
นี่ครับ
นั่นได้เบิดได้ครับน่ะ
น้ำสีได้เบิดครับนี่
แม่นครับนั่น
เอาไปแกงครับ
แม่นครับ
เดี๋ยวมาตนจะไปปอกอยู่บ้าน นี่แหนงนึง มันกันนอนต้นน่ะ
ครับ
เดี๋ยวจักมือสิไปรอเบิ่งหน่อไม้ไฟอยู่ครับผม
แม่นครับผม
เพราะว่ามือนั้นแนมไปเห็นที่ดำๆคือจังเพิ่นไหน มันมีปลาครับ แหน
มื้ออื่นคาดว่าสิได้พาไปรอหาเห็ดเบิ่งเนาะว่าเนาะ
แม่นครับคิดว่าครับผม
คิดว่าคิดไว้ครับ
เพราะว่า บ้ามาอยู่นี่หลายมือแล้วครับผม
ครับ
ว่าสิเป็นอาทิตย์แล้วบ่ สองนอ ว่าไปดิเราเนี่ยก็ได้หลายกันนี่
แหนงกับนอครับผม
นี่ อันนี้ก็นอน้อยนี่ซ้ำนี่อัดถุงงาม
แม่นครับ
เป็นตะหวานแห้งครับ
แม่นครับ
แก้วนี่ออกลายแต่นอนยังสั่นครับ
แม่นครับ
นี่ตัวนี้ก็ได้ยิน ตัวนี้ได้บน
แหนงเงินนอ
ยัง นอหน่อยยังสั่นอยู่ครับ มาเอาตัวนี้ไป ตัวนี้ก็ยาว ต้องแต่งออกครับ
นอนหนึ่งกำลังขึ้นมาครับแหนงเงินนอ
นี่น้องนะ
กำลังออกใหม่ก็มีครับ
ตัวนี้ออกไหมครับ นี่เด็กน้อนึง
เตะปะ
ได้ตัวนี้ได้อยู่ สามล่ำแล้ว ขาวเลย
ขาวงามแห้งครับ
สายยางด้วยนะแล้วมาของสายยางลมเลย
แหนงบ่โน
ไอ้โน่เอาไปจ้ะ นึกว่าแหนงค่ะแหนงสิตัดเลยครับแหนงนี่ สั่นกระตัดได้นะครับแหนงเพราะว่าตัดแหนงให้ออกนอครับ
ตัดนอให้ออกแหนงครับ
เจ้าแหนงบอกเขาตัดนอ
บ่ อุ้ยสองนอนี่ครับผม
สองนอนี่งามแห้งครับ อุ้ยแต่จังนี่จักสามนอนี่อิ่มครับผม
แม่นครับ เพื่อเราบ้านี่
ปุ่นยังอยู่ก่อหนึ่ง ข้างหน้า
ก่อสุดท้ายครับ สองบาทสิพาไปเก็บดอกข้าวหวานครับ
ลองเก็บไปถอดใจใครบ้างครับดอกข้าวหวาน
แม่นครับ อาดบักแข้งครับผม
ต้นนี้ย่ามไหนก็ย่ามนั่นครับมีต้นใหญ่ๆงามๆอีกแล้ว
มื้อนสิได้เก็บให้เบิ่งอีกแล้วครับผม
เอาไปสูบเป็นแสบแห้งนี่
นี่ดอกผักหวาน ยอดผักหวานกำลังออกใหม่ครับ
มากำลัง แตกยอดครับ
ครับ ต้องมาปลูกในป่ายางนาครับผม
ต้นนี้ก็ยังบ่เป็นหยังนี่
แม่นครับ
ต้นผักหวานต้นนี้งามแห้ง
นี่ครับผม กำลังแตกใบ ใหญ่ๆครับผม
มันแตกง่ายขึ้นมามันแตกกิ่งก้านสาขามาแบบหลายเลย
แม่นครับ
พี่
เก็บดอกผักหวานครับผม
ทำมาหลายแท่นี่
หมู ดอกผักหวานครับ
แม่นครับ ดอกผักหวานก็แสบเด้อครับนี่
จงไว้จักช่อสองช่อนี่หรือเปล่า
แม่น
ช่อใหญ่ๆอยากเห็น
ให้เพิ่นเป็นดอกบ่ ให้เพิ่นเป็นหน่วย
แม่นครับอยากเห็นหน่วยเพิ่น เอาไว้จัก 6-7 ช่อครับเดี๋ยวสิอัปเดตให้พี่น้องมึงครับ
แม่นครับ
แต่งออกเพิ่นหลายโพดครับ
คือจัง เฮาอยู่สวนทุเรียนเนาะแต่งออก
แต่งล่องกล่องครับผม
ให้เพิ่นออกหน่วยครับ คือจังร่องกล่องครับผม
ไปถอดใส่ไข่หวานหวานนี่ครับ
แม่น สมซื้อเพิ่นล่ะครับ ดอกผักหวานมาซั่น
กิ่งใดงามๆจงไว้หรือเปล่า นั่นล่ะอยากเห็นหน่วยเพิ่นครับเอาไว้เป็นพันธุ์น้ำครับผม
แม่นครับ นี่ครับจงไว้บ่หลายครับผม
นี่ครับ
กำลังแตก
หลายต้นอยู่ครับกำลังแตก นะครับ ยอดอ่อนๆกำลังปรุงครับผมปีหน้าได้เก็บให้เบิ่งแท้ครับผม
นึกว่าปีนี้
ปีนี้ บ่ได้ครับผมแม่นครับ
ให้เพิ่นใหญ่กว่านี้ก่อนเนาะ
ผักหวาน 2-3 ปียังสิเก็บได้ครับผม
นี่ ให้เอาให้แตก
แม่นครับผม
นี่ข้าวขี้เหล็ก แนวกินในสวนนี่บ่อึดครับนี่
แม่นครับผม
มีต้นหนึ่ง
อันนี้ บ่ต้องเก็บเบา สิจงไว้เอาหน่วยเพิ่นครับผม
ดอกนี้จงไว้หมดเลยเนาะ
แม่นครับต้นนี้ต้นใหญ่แห้งครับ
ต้นนี้สมบูรณ์อยู่นะนี่
สมบูรณ์แบบครับ
แม่นะครับ
ต้นหนึ่งครับนี่ต้นหนึ่งนี่ต้นหนึ่งครับ
นี่แหละครับหน่อไม้ครับ โอ้ยมันนี่ได้หลายเติบครับผม พี่น้องในบ้านเพิ่นสั่งครับ
แม่นครับ
เพิ่นสั่งไว้แต่วันศุกร์พุ่นแหละครับเพิ่นว่าวันจันทร์จังเอาว่าซั่น ตัวนี้เป็นแหนงบ่าวต้นจะไปแกงครับมาแรก
แม่นครับ
อุ้ย หลายเติบครับผม
ผักหวานก็ได้เนาะ
ดอกผักหวานก็ได้ครับผมจะไปทอดใส่ไข่มาแล้ว
ถือว่าได้เก็บแล้วครับผมปลูก
แม่นครับ
บ่ถึงปีบ่หรือว่าปีกว่าล่ะ
ประมาณปี นิดๆปีเดือน2 เดือนนี่แหละครับ
แม่นบ่ นี่ครับผม
หน่อไม้เฮาหน่อไม้มันถึงปี
หน่อไม้ก็ปลูกเองครับผมเก็บในหัวในสวนนี่แหละครับผม งามๆเลยกำลังออกใหม่แตกใหม่ครับผม
แมนครับผม
คลิปมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับผมพาพี่น้องเข้าป่าไผ่ครับ
เอาละครับผมสำหรับคลิปนี้สองบ่าวขอตัวลาไปก่อนครับผมไปพบกันคลิปไหนคลิปใหม่ครับเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปสับหน่อไม้งามๆแบบนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้สองบ่าวขอตัวลาไปก่อนครับผมบ่าวต้นสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ได้กินแล้วครับ
จะพอกันมือใหม่ครับผม
ไม่ได้กินยอดก็ได้กินดอกครับ
สวัสดีครับ